นายกรัฐมนตรีแถลงแจกเงินเฟสสาม หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลวอลเล็ตจะแจกเมื่อไหร่แจกต่อหรือควรพอแค่นี้สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสาร การแจกเงินจากทางรัฐบาลล่าสุดนะคะสำหรับ Digital Wallet เฟสสาม ที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านคอยติดตามข่าวสาร เป็นที่น่าสนใจนะคะ หลังจากทางกระทรวงการคลังนะคะได้ประกาศเลื่อนนะคะ เลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดทางนายกรัฐมนตรีว่าอย่างไรบ้างสำหรับเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันนี้นะคะ นายกก็ได้แถลงและตอบคำถามเรื่องการแจกเงินเฟสสาม เฟสสี่นั่นเองค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะล่าสุดเลยนะคะวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.และก็มีการแจ้งข่าวออกมาแล้วนะคะว่าสำหรับการแจกเงินเฟสสามซึ่งกลุ่มแรกที่จะได้รับเงินนะคะก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีนะคะได้มีการประกาศเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดรวมถึงเฟสสี่นะคะอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ปีด้วยนะคะก็สรุปแล้วเป็นอย่างไรกันแน่นะคะยกเลิกโครงการแจกเงิน Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทแล้วหรือไม่นะคะเดี๋ยวเรามาฟังทางนายกรัฐมนตรีแถลงพร้อมๆกันค่ะ
วันนี้ Digital Wallet ไม่ไม่ได้เข้านะคะ มันยังอยู่ในเรื่องของการวนความเห็นนะคะ เพราะว่าจริงก็มีในเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจโลกที่ที่เปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยทางหน่วยงานหลายๆอันไม่ว่าเป็นสภาพัฒน์เองเป็นแบงก์ชาติเองเนี่ยก็เริ่มมีความคิดเห็นเข้ามา ซึ่งแน่นอนว่าเราต้องรับฟังอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าจริงแล้วยังไงก็ตามเนี่ย ความตั้งใจของเอ่อเรื่องของ Digital Wallet การกระตุ้นเศรษฐกิจ มันก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีปัจจัยแทรกเข้ามาเนี่ยเราต้องดูว่าอะไรบ้างที่จะเป็นปัจจัยในการสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็รับฟังความคิดเห็นจากจากผู้รู้ ทุกๆหน่วยงาน
ตอนนี้ก็มีกระแสข่าวว่ารัฐบาลจะยกเลิกโครงการดิจิทัลวอลเล็ตทั้งเฟสสามและเฟสต่อๆไปเพื่อเตรียมงบประมาณไปรับมือกับภาษีทรัมป์ครับ
โอ้ คืออันนี้นะคะเรายังไม่ได้มีมติเรื่องจะยกเลิกใดๆนะคะแต่ว่าอยู่ในช่วงรับฟังความคิดเห็นก็คือต้องฟังให้ให้ให้ครบก่อน ว่า ความจำเป็นมีมากน้อยแค่ไหนในเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เงินเงินก้อนนี้เนี่ยสามารถจะทำอะไรที่เกิดประโยชน์สูงประโยชน์สูงสุดต่อคนทั้งประเทศอันนี้คือเป้าหมายที่สำคัญที่สุดนะคะเราต้องมองไปที่เป้าหมายว่า ทำเพื่ออะไร ทำเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเวียนความเห็นทั้งหมดเนี่ยออกมาว่ายังไงนะคะอันนี้มันไม่สามารถไม่สามารถเป็นฝ่ายบริหารฝ่ายเดียวได้ที่ว่าเราตัดสินใจแล้วโกได้เลยมันต้องมันต้องดู
ก็ยังไม่ได้ แสดงว่าก็ยังไม่ได้รับประกันว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะแต่ทั้งเฟสสามเฟสสี่จะเดินหน้าต่อ
เรื่องนี้ประกอบด้วย คือตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะสิ่งที่ทำอยู่ก็คือเรารับฟังความคิดเห็นอยู่ค่ะ
แล้วถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาไม่เห็นด้วยครับ
แล้วคือแล้วเฟสสามก็คือยังชะลอไปก่อนไหมคะ หรือว่าการจ่ายเงินเฟสสามยังชะลอไปก่อน หรือว่ายังจะเป็นไปตามกำหนดการจ่ายเงินเดิมคะ
อันนี้เนี่ยเรายังฟังความคิดเห็นไม่ครบเพราะมันมีมันมีปัจจัยแทรกเข้ามา ในเรื่องของเอ่อทั้ง tariff เองทั้งทางเรื่องของภาษีเองมันมีเข้ามาปุ๊บเนี่ยต้องรอก่อนว่าถ้าความเห็นครบแล้วเป็นยังไงต่อมันถึงจะไปกำหนดได้ว่าเลื่อนหรือไม่เลื่อนแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ยังเป็นวันเดิมอยู่อะไรอยู่แต่ว่าต้องเอา ข้อมูลให้ครบก่อนนะคะถึงจะแจ้งได้เพราะอย่างนี้ถ้าจะให้แบบพูดเป็นรับปากว่าอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยมันมันไม่ได้เพราะว่าเราก็บอกแล้วว่ากำลังรอความคิดเห็นอยู่นะคะ
แต่แต่ถ้าแต่ถ้าไม่เดินหน้าต่อจะกระทบต่อรัฐบาลเขาเป็นนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภา
อันนี้ต้องปรับความเข้าใจนะคะเพราะว่าจริงๆมันเป็นปัจจัยที่เข้ามาแบบที่เราไม่ได้คาดหวังคาดฝันเช่นกันทั่วโลกไม่ใช่แค่ประเทศเรานะคะอันนี้ต้องฟังกันด้วยเหตุและผลด้วยว่ายังไงซึ่งซึ่งแน่นอนว่าไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นอย่างไรหรือไม่เปลี่ยนยังไงเนี่ยต้องมีคำอธิบายจากรัฐบาลอยู่แล้วนะคะ
ท่านนายกคะดีลลับที่ท่านนายกพูดเกี่ยวกับเรื่องของภาษีตอบโต้นะคะดีลลับตรงนี้เนี่ยมันจะมีผล
พูดถึง tariff ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันจะมีผลตอนไหนยังไงเราพอจะทราบไหมคะ
ค่ะ เราเรามีกำหนดของจากสหรัฐอยู่แล้วเก้าสิบวันนะคะเราไม่หลุดกรอบนี้แน่นอนแต่ว่าในการดีลลับต่างๆหรือว่า <laughs> คำว่าดีลลับทำไมมันดูแต่ว่ามันก็ในการคุยใน detail เนี่ยค่ะเราก็ทำอย่างต่อเนื่องนะคะท่านรองพิชัยก็ดูเรื่องนี้อยู่นะคะก็มีการอัปเดตกันเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
กังวลไหมคะว่าดีลลับนี้อาจจะถูกมาสยบในตอนหลังเพราะว่าการทำอะไรที่เกี่ยวกับกิจการต่างประเทศหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นดีลลับอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะมันจะเป็นปัญหาตามมาไหมคะ
มันต้องมีในส่วนที่เปิดเผยได้นะคะและยังไม่เปิดเผย มันไม่มีทั้งหมดที่จะเป็นความลับทั้งหมดอยู่แล้วค่ะ เราก็ต้องดู timing ด้วยว่ามันควรจะดูเวลาด้วยว่าเราควรจะปล่อยในหัวข้อต่างๆเนี่ยช่วงไหน นะคะเพราะว่าเราก็ต้อง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรบอกหรืออธิบาย ในช่วงที่เราเกิดประโยชน์สูงสุดให้ประเทศด้วยนะคะไม่ใช่ว่าถึงเวลาก็คือบอกเลยหรือว่าปิดเลยมัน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 ทำไม่ได้อยู่แล้วนะคะ
ท่านนายกคะตอนนี้รัฐบาลเนี่ยเราเราพิจารณาถึงเห็นปัจจัยไหนไหมคะที่สหรัฐเนี่ยเขายังไม่ได้พิจารณาหรือว่า นัดให้ไทยเราเข้าไปพูดคุยเนี่ยเรามองเห็นไหมคะว่ามันมีปัจจัยไหนที่เขายังมองไม่เห็นว่าไทยจะต้องหยุดชัวร์อะไรอย่างเงี้ย
คือล่าสุดเนี่ยนะคะที่ที่ได้คุยกับทางเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรทีมงานนะคะ working team แล้วกันของของทางสหรัฐแล้วเนี่ย เอ่อสิ่งที่เพิ่มเติมเราเอามาเพิ่มเติมนะคะซึ่งก็ได้คุยกันไปแล้วก็คิดว่าน่าน่าจะครอบคลุมแล้วในสิ่งที่ประเทศไทยจะจะคุยกับสหรัฐนะคะแล้วเขาก็มีกรอบในเรื่องของ เก้าสิบ วัน ซึ่งตอนนี้เองถ้าเราดูสถานการณ์หรือดูความเคลื่อนไหวของทางนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆเช่นกันนะคะในเรื่องของแต่ละประเทศเองหรือว่าเอ่อ เอ่อความคิดใหม่ๆหรืออะไรออกมาเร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 ารอรอดูแล้วก็ปรับกับแผนเราอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
นายกคะกลับไปเรื่อง
ครบไหมเอ่ย
อีกนิดนึงค่ะกลับไปเรื่องที่ชั้นสิบสี่ตอนนี้มันมีความพยายามโยงว่าท่านนายกเนี่ยรู้เรื่องทุกอย่างว่าพ่อเนี่ยได้รับการรักษาจริงไม่จริงตรงนี้ค่ะเหมือนโยงมาเป็นประเด็นทางการเมืองกระตุ้นการบริหารงานของนายกอะค่ะ
ค่ะ
กระตุกกระตุกไม่ใช่กระตุ้น
<laughs> แล้วคำถามคือ
คำถามคือท่านนายก
รู้สึกยังไงอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ายังไง
บอกว่าคือท่านนายกจะตอบจะอธิบายยังไงกับการที่เขามองว่าท่านนายกเนี่ยรู้เรื่องทุกอย่างว่าพ่อเนี่ยรักษาจริงไม่รักษาจริงป่วยจริงไม่ป่วยจริง
ค่ะ แล้วคำถามคืออะไรนะ <laughs> เออใช่เดี๋ยวนะเมื่อกี้เมื่อกี้สมมติว่ารู้สึก
ให้ให้ท่านนายกอธิบายว่าตกลงเนี่ยสิ่งที่เขาพูดโยงพยายามโยงท่านนายกรู้ทั้งหมดรู้ทุกเรื่อง
อ่าฮะค่ะ
ตรงนี้ค่ะ
ว่าว่าป่วยจริงหรือไม่จริงอะฮะ
อ่ะ ค่ะ
นายกทราบไม่ทราบ
ว่าป่วยจริง
อ๋อคำถามคือทราบไม่ทราบต้องทราบสิคะถูกไหมคะทราบอยู่แล้วนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่เคยบอกไปในการอภิปรายว่าถ้าพูดแล้วจะเชื่อไหมคะ ถ้าตัวดิฉันพูดเองจะเชื่อไหม
ตกลงคุณทักษิณป่วยจริงใช่ไหมครับ
อืม ป่วยจริงค่ะ
ท่านท่านนายกมองกระแสข่าวที่ว่า
อืม
กระบวนการวันที่สิบสามมิถุนายนเนี่ยเกี่ยวกับการ
ป่วยจริงมีการผ่าตัดด้วยค่ะ
ท่านท่านนายกมองยังไงครับมีกระแสข่าวว่าคดีวันที่สามมันเป็นการล้มดิวรัฐบาล
คดีวันที่อะไรนะสิบสาม
งานที่
อ๋อค่ะมิถุนาโทษทีช่วงนี้หลายเรื่องกำลังงงวันที่อยู่มันมีวันที่เยอะมากโทษทีเชิญต่อเลยค่ะสิบสามค่ะ
สามมิถุนาเป็นการ <coughs> ล้มดิวครับ
ของพ่อใช่ไหมคะของพ่อ
ล้มดิว ล้มดิวครับท่านนายก
ล้มดิวอะไรอ่ะ
ล้มดิวการตั้งรัฐบาลของเพื่อไทยครับ
มันจะเป็นสัญญาอะไรหรือเปล่านะคะที่สื่อสารที่มีการ
มันมี ว่า ว่าถ้าผลในทางลบก็เป็นล้มดิวหรือผลในทางบวก
สอบเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วนายก
ไม่กำลังจะบอกว่าคิดเยอะมากเลยนะคะอย่างอย่างสิบสามเอ่อเขานัดมายังไงเราก็ต้องไปตามกระบวนการตาม process นั่นแหละแล้วก็เอ่อ เดี๋ยวมันก็มี หลักฐานหรือมีอะไรที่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 ทางท่านทักษิณเองก็ต้องเอาไปยืนยันนะคะซึ่งมันก็ก็อย่างนั้นแหละ
จากข้อมูลที่นายกทราบครับคิดว่าสามารถเคลียร์ตรงนี้ได้ไหมครับ
มันอยู่ในกระบวนการนะคะแต่ถามว่าที่จริงแล้วก็เรามั่นใจอยู่แล้วว่าว่าจริงๆมันมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะแต่ว่าพูดจริงว่า พอจะจะอยู่ในจุดที่ สงสัยกันอย่างต่อเนื่องมันก็มันก็สงสัยกันอย่างต่อเนื่องแต่ถามว่าให้ตัวดิฉันเองออกมา พูดถึงความชัดเจนอย่างไรเนี่ย ก็ไม่มีใครเชื่ออยู่ดีนะคะ เพราะก็จะคนเลือกที่จะไม่เชื่อก็จะไม่เชื่อนะคะ คนที่จะคิดว่ามันมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมก็ก็อย่างนั้นแหละค่ะ แต่ว่าก็ก็ทุกวันนี้คุณพ่อก็อายุเจ็ดสิบห้าแล้วนะคะ จริงๆเวลาเขาเจ็บปวดเจ็บป่วยอะไรเนี่ย ก็เห็นได้ชัดว่าหายช้ากว่าปกตินะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะจริงๆอย่างตัวครอบครัวฉันเองส่วนตัวแล้วเนี่ย ก็ผ่านเรื่องต่างๆมามากมายนะคะ สิ่งที่ทำได้ก็ต้องเข้มแข็งไว้นะคะ อันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่ที่ต้องทำ เราจะมี ไมล์มันเร็วนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญว่าเราต้องดูแลสุขภาพใจของเราด้วยทุกๆคนนะคะ ก็ทำใจให้เบิกบานสดใสไว้นะคะ จริงๆเรามีความโกรธความเกลียดชังอะไรมากมาย มันก็ไม่ดีกับตัวเราเอง ขอบคุณมากนะคะ
และนี่นะคะก็เป็นคำตอบจากนายกรัฐมนตรีนะคะสำหรับเรื่องการแจกเงินเฟสสามและก็เฟสสี่นะคะคนที่ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐตั้งแต่อายุ สิบหก ถึง ห้าสิบเก้า ปีที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะก็คอยลุ้นกันต่อไปนะคะว่าจะมีการยกเลิกหรือไม่และถ้าไม่ยกเลิกจะแจกเมื่อไหร่นะคะทางช่องจะคอยติดตามข่าวสารมาฝากสำหรับวันนี้อัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังข่าวสารขอขอบคุณแหล่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ